โอ
ปลื้มมากเล้ยค่ะที่ครั้งนี้มารักษา เพราะว่ายิงเลเซอร์มาหลายคอร์สยิงจนหน้าผากตรงเนี้ยเหมือนมันจะแบบดำๆเลยรู้สึกว่าผิวเริ่มไหม้แล้ว ไปดู Facebook แล้วก็เจอหมอแนทลองทำครั้งแรกแล้วโอเคเลยค่ะจากเมื่อก่อนเนี่ยแต่งหน้าไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้แต่งหน้าได้
อ
รูขุมขนก็แบบกระชับเล็กลง
ืม
กล้าไปเจอเพื่อนกล้าไปเที่ยวเอ่อตอนไลฟ์สดอะค่ะ
เนาะ เออ ค่ะ
คุณหมอบอกว่าตัดพังผืดแล้วก็
อืม
ฉีดยาลงไปข้างล่างให้มันสร้างเนื้อ
อืม
สนใจวิธีนี้ก็เลยมาหาคุณหมอ เพื่อนทักบอกว่าทำไมหน้าดีขึ้น เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวเขากลับจากเมืองจีนมาแล้วจะมาทำ คือหลุมเขาแบบเยอะมาก
อ๋อ
เป็นผู้ชาย นานๆทีนึงเขามาเมืองไทยถึงจะได้เจอกันค่ะเขาถามไปทำอะไรมา
นั่น
ก็บอกไปหาหมอ ไปตัดพังผืดมา อยากบอกว่ารักษาหลุมสิวดีที่สุดก็คือ ตัดพังผืดแล้วก็สร้างเนื้ออย่างที่คุณหมอแนทแนะนำอะค่ะ ดีที่สุดแล้ว ไม่ใช่หน้าม้าค่ะ
ยืนยันเลยใช่ไหม
ยืนยันค่ะ
ยืน สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้หมอแนทกับทีมงานนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ